บะหมี่นะครับร่อนให้กรอบๆนะครับท่านผู้ชม ต้องกรอบๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ จะลงจานให้ชมสักหนึ่งจานนะครับ อุ้ยกรอบมากแล้วก็มาลงเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ เห็ดหอมนะครับ แล้วก็ลงเป็นเป่าฮื้อของเราลงไปด้านบนนะครับ สีสันสวยงามท่านผู้ชม อันนี้ไม่ต้องแต่งสีนะฮะเพราะว่าเราใช้สีจากที่เรา ตุ๋นน้ำเป่าฮื้อนะครับมันหอมเลยท่านผู้ชม สำหรับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับอ้าวนี่หน้าตาชัดครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นการนำเมนูราดหน้าหอยเป๋าฮื้อมาทำให้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีการทำมาครับ ก็จะมีเครื่องเทศนะครับก็จะเป็นขิงหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้แล้วก็เป็นกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะครับท่านผู้ชมสามารถใส่เป็นต้นหอมได้ด้วยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทอดให้แบบเหลืองหอมแล้วเราก็จะมา ปรุงรสชาติกับเป่าฮื้อเดี๋ยวเทเป่าฮื้อให้ชมนิดนึงครับนี่นะฮะ นี่นะท่านผู้ชมอันนี้เป็น เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ นี่นะ หอยเป๋าฮื้อไซส์นี่นะครับถ้าเป็นแบบแช่กระป๋องมาอย่างนี้นะครับแช่ น้ำรสชาติมาจะมีความเหนียวนะครับเดี๋ยวเราต้องมาบั้งแล้วก็ไปมัน ทำเป็นการตุ๋นนะครับให้แบบมีความหอมขึ้นมาด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชมอันนี้ไซส์แปดตัวต่อกระป๋องนะครับ ไซส์นี้กำลังทานเลยนะครับถ้าเป็นแบบเป่าฮื้อแบบสดๆนะครับจาก อ่าเป็นกระชังนะครับอร่อยมากท่านผู้ชมสดๆนะครับอร่อยมากนี่นะฮะไซส์นี้เดี๋ยวจะบั้งให้ดู นิดนึงนะครับ เราจะบั้งด้านหลังนี้นะฮะ ไม่ต้องลึกนะครับนี่นะครับ แล้วก็มาบั้งด้านนี้นิดนึงฮะให้รสชาติจะได้เข้าเนื้อ นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่เขาจะแบบ เขาจะแบบมันใส่กับขาแฮมยูนานด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมด้วยถ้าเป็นแบบโบราณจริงๆนะครับเขาจะทำแบบละเอียดมากอันนี้ทำให้ชมแบบคร่าวๆนะครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเปิดไฟท่านผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ ใช้เป็นน้ำมันเก่าได้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องใส่มากก็ได้เราก็ลงเครื่องเทศของเราลงไปนะครับ นี่นะครับ ทอดเครื่องเทศของเราเนี่ยครับรากผักชี ขิงหอมแดงหรือว่าเป็นหอมแขกก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็เป็นกระเทียม ให้เหลืองหอมนะครับ นะครับให้สีประมาณนี้ เทกองไว้ก่อนนะครับ กลิ่นเครื่องเทศน้ำหอมนะครับ นำกระทะกลับมาตั้งครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ เดี๋ยวก็มาลงรสชาตินะครับน้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะครับ นี่นะฮะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ลงไปครับ ตามด้วยซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมันงานะครับประมาณหนึ่งช้อนชาท่านผู้ชมเพิ่มความหอมหน่อย นี่นะ แล้วเราก็ลงไปเครื่องเทศที่เรา เหยาไว้นี่นะฮะลงไปครับ ตามด้วยเป่าฮื้อนะครับ เราจะตุ๋นอยู่ประมาณสามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีนะครับ เราก็จะนำขึ้นมาทำเป็นราดหน้าเป่าฮื้อนะครับ ระหว่างที่เราตุ๋นเป่าฮื้ออยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมา นึ่งบะหมี่วันนี้จะใช้เป็นบะหมี่นะครับในการทำราดหน้านะครับเขาเอาตัวแป้งออกมาก่อนนะครับอันนี้ใช้เป็นบะหมี่เหลืองไข่นะครับ ตัวซึ้งก็ให้ทาเป็นน้ำมันนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เกลี่ยเกลี่ยเส้นบะหมี่ของเราให้แบบเสมอเสมอกันนะครับ เราก็นำบะหมี่มานึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะฮะเราจะนึ่งบะหมี่ของเราอยู่ที่สิบนาที ถึงสิบสองนาทีก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมต้องการให้สีจัดขนาดไหนนะครับอยู่ที่ประมาณสิบนาทีถึงสิบสองนาทีก็ได้นะครับระหว่างรอที่เรานึ่งบะหมี่แล้วก็ตุ๋นเป่าฮื้อนะครับ เราก็จะมาดูส่วนผสมของเรา นี่ฮะน้ำสองใช้เป็นน้ำสองนะครับ น้ำสองก็คือทำให้ชมไปแล้วสำหรับสูตรตุ๋นน้ำสองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้สำหรับสูตรน้ำสองนะครับน้ำซุปสูตรนี้เป็นสูตรภัตตาคารจีนนะครับแล้วก็จะเป็นคะน้าฮ่องกงใช้เป็นยอดคะน้าฮ่องกงประมาณนี้นะครับ เป็นแครอทที่จะแต่งสีลงไปด้วยแล้วจะเป็นขิงเพิ่มความหอมแล้วก็จะเป็นเห็ดหอมต้ม เหลาคะน้า เอาแค่เปลือกออกนะครับนี่นะฮะ ไม่ต้องลึกนะครับเอาแค่เปลือก ออกนิดเดียวนะครับ อย่างนี้นะฮะ เราเหลานิดเดียวพอนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม ขิงก็จะหั่นเป็นแบบข้าวหลามตัดท่านผู้ชม ง่ายๆเลยนะครับ ปอกเปลือกนะครับแล้วก็หั่น ให้เป็นแผ่นนะครับในรูปแบบข้าวหลามตัด นี่นะครับ เห็ดหอมเราก็ใช้เป็นดอกนะครับวันนี้คัดไซส์มาดอกแบบสวยๆนะครับนี่นะฮะ ส่วนแครอท เดี๋ยวทำเป็นตัวประหลาดให้ชมนิดนึงนะครับ ไหนๆก็ทำให้ชมแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบโบราณเลยนะครับท่านผู้ชมทุกวันนี้ไม่มีนะครับ บะหมี่เรานะฮะนึ่งมาสิบนาที สีประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมต้องการสีเข้มกว่านี้ก็เพิ่มไปสักสิบสองนาทีเพิ่มเป็นสิบสองนาทีก็ได้นะครับส่วนตัวเป่าฮื้อนะครับ นี่ท่านผู้ชม เราก็ตุ๋นมาจนแบบ นิ่มเลยนะครับนี่ฮะสีสัน ก็จะเข้มนิดนึงนะครับสำหรับเป่าฮื้อของเรา เราก็จะกรองเอาน้ำนะครับ นี่เป่าฮื้อเรานุ่มหอมมากนะครับ เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเปิดไฟเติมน้ำเลยครับเดี๋ยวเราจะลวกผัก ของเราก่อนนะครับ รวมถึงลวกเส้นด้วย เราก็ลงเป็น น้ำมัน ลงไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความเงาให้กับ ผักของเราที่จะลวกนี่นะครับ ตามด้วยเกลือนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับลงไปครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นเห็ดหอมนะครับ ลงไปเลยนะครับ ต้มเป็นหอมไปสักพักนะครับแล้วเราก็มาลงเป็น คะน้าของเรานะครับลงไปครับ ไม่ต้องให้ผักช้ำนะครับ เอาแค่ผักพอให้หายเหม็นเขียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยแครอทตัวประหลาดของเรานี่นะครับ นี่ท่านผู้ชม นำเสนอเลยนี่สไปเดอร์แมนหรือว่าแมงมุมนะครับ แกะแบบโบราณท่านผู้ชม ส่วนขิงนะครับเราจะแบบ ลงแบบสดๆนะครับเราจะไม่ลวกนะครับ ก็ตักขึ้นได้เลยครับ แล้วเราก็จะมาลวกบะหมี่นะครับนี่นะครับบะหมี่ของเรา นี่ท่านผู้ชมสีสันประมาณนี้นะครับนึ่งอยู่ที่สิบนาที ท่านผู้ชมอยากให้สีจัดกว่านี้ก็ประมาณสิบสองนาทีก็ได้นะครับนี่ท่านผู้ชม จะแบ่ง แบ่งลวกนะครับแบ่งใช้สำหรับราดหน้าวันนี้แล้วที่เหลือจะทำเป็นบะหมี่ อ่าเป็นราดหน้ากล้วยซีหมี่ให้ชมนะครับนี่นะครับ ลงไปเลยครับ เอาแค่พอบะหมี่เนี่ยแยกออกจากกันนะครับ อย่าลวกนานนะครับ เดี๋ยวเส้นบะหมี่เนี่ยจะเละนะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็นำกระทะกลับมาตั้ง เราจะเจียนบะหมี่กันนะครับ พอกระทะร้อนนะครับเราก็ลงน้ำมัน เยอะนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็ลงบะหมี่ของเราลงไปครับ ใช้เป็นตะหลิวนะครับ นี่ครับเราก็ร่อนนะครับ เพิ่มความกรอบด้วยเวลาร่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ไหม้ด้วยนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางไฟแรงนะครับท่านผู้ชม ร่อนมาสักพักนะครับ เส้นบะหมี่เริ่มเซ็ตตัวนะครับ เราก็กลับบะหมี่นะครับ ด้วยการกระดกเลยนะครับอ่ะนี่ท่านผู้ชม เราก็ร่อนอีกด้านหนึ่งนะครับให้กรอบเหมือนกันนะครับ ถ้าน้ำมันไม่พอก็ เลี้ยงน้ำมันนะครับ เลี้ยงน้ำมันตามขอบกระทะลงไปนิดนึงนะครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นหมี่กรอบแบบบะหมี่กรอบที่ไม่ได้ทอดแบบฟูนะครับอันนี้ร่อนให้กรอบนะครับไม่ได้แบบ บะหมี่ที่แบบลงไปทอดให้ฟูกรอบนะครับ เป็นคนละแบบกันนะครับ ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ท่านผู้ชม โกยซีหมี่ราดหน้าโกยซีหมี่ก็จะเหมือนกันเดี๋ยวจะทำให้ชมนะครับเป็นเมนูโบราณที่หาทานยากมากตอนนี้โกยซีหมี่นะครับ ตามภัตตาคารตามโรงแรมแทบจะไม่มีเสิร์ฟเลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ชมนะครับ
Okay.
พอเส้นบะหมี่เราได้แล้วก็ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับเหลืองๆหอมๆอย่างนี้นะครับกรอบๆท่านผู้ชม เราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันนะครับ ลงเป็นเหล้าจีนนะครับ เป็นเช่าชิงวายนะครับ ลงเลยครับ เบิร์นให้ ดีกีเนี่ยหมดไปก่อนนะครับแล้วเราก็มาลงเป็นขิงนะครับ ลงไปผัดให้หอมนิดนึงนะครับ เราก็มาลงเป็นน้ำที่เราตุ๋นเป่าฮื้อนี่นะฮะ เป็นห้วนอย่างนี้นะครับ ตามด้วยน้ำสองนะครับน้ำสต๊อกน้ำสองนี้นะครับ กลับไปชมคลิปได้นะครับคลิปเก่าเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้สำหรับน้ำสองนะครับ ประมาณสองเสียนะครับ สีน้ำด้านหน้าเราก็สวยนะฮะ จากน้ำที่เราตุ๋นเป่าฮื้อนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราปรุงรสชาติสีจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เรามาปรุงรสชาติกันครับ ตัวน้ำ ตุ๋นเป่าฮื้อเนี่ยมีรสชาติค่อนข้างที่จะเข้มอยู่นะฮะเราก็มาลงรสชาติเพิ่มเติม ด้วยการเพิ่มเป็นน้ำมันหอยนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วย ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ แบบเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม สีก็จะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเช่นกันครับ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ เป็นหมูนะครับเป็นไก่ก็ได้ท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ทานหมูนะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนชาครับโดยปกติเลยเขาใช้เป็นผงชูรสฮ่องกงนะครับ อันนี้นะ น้ำตาลทรายนะครับ สองช้อนชา ลงไปครับ นี่นะครับ เคี่ยวให้ น้ำเราเนี่ยเดือดก่อนนะครับ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะฮะท่านผู้ชม พอน้ำราดหน้าเริ่มเดือดนะครับอย่างนี้นะฮะ เราก็เบาไฟลงครับ เราจะมาลงเป็นแป้งมัน ละลายน้ำนะครับ จะใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงก็ได้แป้งมันไทยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆลงนะฮะท่านผู้ชม ค่อยๆลงไปนะครับ กล้องชัดไหมครับ เดี๋ยวจะคนไม่ทันแป้งมันเนี่ยจะกลับจะจับตัวเป็นก้อนนะท่านผู้ชม อันนี้นะครับให้ความเหนียวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงเป็นคะน้า ที่เราลวกไว้นะครับเห็ดหอมแล้วก็แครอทลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นนะครับ นิดนึงนะฮะ ตบท้าย ด้วยน้ำมันงานะครับประมาณ หนึ่งช้อนชาถึงสองช้อนชาก็ได้นะครับตามความชอบท่านผู้ชมลงไปครับ นี่นะครับ อย่านานนะครับเดี๋ยวผักเราจะช้ำ เราก็มาลงเป็นเป่าฮื้อของเราเลยนะครับลงไปครับ คนซ้ำนิดนึงครับ เท่านี้ราดหน้าเราก็ได้นะฮะ นี่ท่านผู้ชมหอมหอมเลยนะครับ หอมมากท่านผู้ชม บะหมี่นะครับร่อนให้กรอบๆนะครับท่านผู้ชม ต้องกรอบๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้ครับ จะลงจานให้ชมสักหนึ่งจานนะครับ อุ้ยกรอบมาก ร่อนร่อนไฟเนี่ยให้แบบให้ไฟถึงนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ เส้นต้องกรอบนะท่านผู้ชม เราก็นำเส้นลงจานนะครับ เอาแค่พอสวยนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม เราก็มาลงเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ เห็ดหอมนะครับ แล้วก็ลงเป็นเป่าฮื้อของเราลงไปด้านบนนะครับ สีสันสวยงามท่านผู้ชม อันนี้ไม่ต้องแต่งสีนะฮะเพราะว่าเราใช้สีจากที่เรา ตุ๋นน้ำเป่าฮื้อนะครับ
Okay.
เช็ดขอบจานนิดนึงครับ นี่นะครับหอมเลยท่านผู้ชม สำหรับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับอ้าวนี่หน้าตาชัดครับ ราดหน้าเป่าฮื้อนะครับเป็นเมนูที่แบบค่อนข้างที่จะมีราคาแพงก็ท่านผู้ชมสามารถนำไปทำไปดัดแปลงไปอะแดปกับวัตถุดิบอื่นได้นะครับนี่นะฮะหอมหอม ไม่ได้ทานให้ชมนะครับวันนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะหน้าตาชัด ฝากลองเอาไปทานกันด้วยนะครับจบคลิปแล้วชอบถูกใจก็ ชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีกำลังใจนำ สูตรดีๆเมนูเด็ดๆมาทำให้ชมกันประจำนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ